หมอผีจากพรานกระต่ายเหลียวมองรอบๆตัวของแกเหมือนจะบอกให้คนที่ยังเชื่อว่ามีความศรัทธาต่อแกยังไม่เสื่อมคลายว่าแกกำลังตกอยู่ในที่อับจนต้องการความช่วยเหลือรวมกำลังเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นจะต่อต้านคนแปลกหน้าคนนี้ได้ ถึงอย่างไรก็มีคนที่บ้านอื่นเชื่อในวิชาการในเรื่องผีผีสางๆตลอดจนเสน่หยาแฝดของแก เอ็งจะเอายังไงกับข้า แกเบ่งเสียงถามเหมือนจะให้เสียงนั้นทำลายความหวาดหวั่นที่สิงอยู่ในหัวใจแกที่แน่นหนาให้คลายลง คนแก่แล้วจะเอาอะไรกันอีกเก่งก็เก่งไปสิ ใครคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายของหมอผีร้องขึ้น คนหนุ่มก็ยังมี ฝ่ายของหมอผีคนที่สองสำทับตามมา ทำให้ตาหมอผีเฒ่าใจชื้นขึ้นอีกเป็นอันมาก แต่คนที่สองนั้นรับเคราะห์เป็นคนแรกเพราะสิ้นเสียงของเขาก็มีเสียงดังผวพระพร้อมๆกันคนอื่นๆอีกหลายคนไม่ทันดูว่าเป็นเสียงของอะไรนอกจากจะเห็นชายหนุ่มคนนั้นหมุนเป็นนกปีกหักพร้อมกันนั้นก็มีเลือดไหลออกมาท่วมหัวไหล่เขา แว่นแก้วเป็นคนลงมือก่อน กูตีเอง หล่อนร้องบอกพร้อมกับท้า เอาเมื่อลูกโคขามจะมาล้างกันเสียด้วยเลือดกูก็ขอเอาเลือดกูทาบ้านของกู คนจากพรานกระต่ายขึ้นชื่อว่ามือดีตามสมควรเพราะไม่เช่นนั้นก็ไม่อาจจะเป็นสมุนคู่ใจของหมอผีได้และถลันเข้ามาไม่มีใครรู้ว่าท่าทางอันน่ากลัวของเขาเช่นนั้นจะเข้ามาเป็นแบบห้ามหรือว่าแบบล้างแค้นมือซ้ายของไวยศักดาก็รวบหมับเข้าที่ต้นคอพร้อมกับหมัดขวาของเขาก็เสือกปังเข้าที่จุดหมายอย่างถนัดถนี คนเคราะห์ร้ายคนนั้นก็มีอันเป็นไปยิ่งเสียกว่าเจ้าคนแรกที่โดนคมแฝกของแว่นแก้วเสียอีก เขาผงะแล้วปลิวเข้ากระทบกับเสาเรือนพอชะงักก็ทรุดลงไปกองกับพื้นที่โคนเสาตรงนั้นเอง เข้ามา เสียงร้องของแว่นแก้วกึกก้องไปทั่วบริเวณนั้นเหมือนชายชาตรีผู้พร้อมที่จะเสียเลือดให้แก่ความหน้ามืด กูเอาทั้งนั้น มันจะไม่มากไปหน่อยหรือแว่นแก้ว คนทั้งกลุ่มแตกฮือออกไปแล้วผู้พูดก็ย่างเท้าเข้ามา เขาสวมกางเกงพื้นบ้านตัวเดียวส่วนสัตว์อันล่ำสันและกว้างใหญ่เผยถนัดชัดเจนผิวกายของเขาเต็มพืชไปด้วยรอยสักมือขวาของเขาถือดาบขาววับชายนั้นยังหนุ่มแน่นหน้าตาเข้าที ทำไมมันจะไม่มากอินทาแกอย่ายุ่ง เธอหน้า หางเสียงของเขาเปล่งหางตาของเขากวาดใบหน้าของไวยศักดาไปอย่างรวดเร็ว ถึงยังไงยังไงก็พอจะรู้กันอยู่หรอกลุงหมอเรานั้นไม่ควรแก่การจะมาหาหลู่กันเสียอย่างนี้ไม่ปราณีอย่างนี้นี่คิดดูให้ดีว่าเราทำอะไรเหมือนตีงูให้กากินเราต้องเห็นแก่หน้าคนที่สนิทสนมมานานดีกว่าที่จะเห็นคนหน้าใหม่วิเศษไปกว่าเรา เขาเดินเข้ามาหาหล่อนอย่างอาจหาญทำเสียงเหมือนว่าคนที่ใหญ่จริงๆในโคกขามนั้นแท้ที่จริงคือตัวของเขา คนบ้านอื่นมาทำดีแก่เราเราก็ขอบใจเขามันก็หมดเรื่องกันดีกว่าที่จะตอบแทนความดีของเขาด้วยการเชือดคอคนแก่ให้เป็นรางวี่รางวัลอะไรนั่นอีก ขึ้นไปข้างบนดีกว่า หล่อนสลัดตัวให้พ้นจากการก่อกลุ่มของเขาพวกหนุ่มๆที่ห้อมล้อมอินทาพากันหัวเราะอย่างที่เห็นเป็นเรื่องสนุกไป อินทาคนเดียวเท่านั้นที่จะระงับเรื่องหลังเลือดได้ ใครคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังร้องบอกแก่กัน ไวยศักดาพยักหน้าให้กับไฟแล้วก็ผละออกไปอย่างหมดความแยแส นายหวานโผล่ออกมาที่ชานเรือนไวเดินเข้าไปหาพร้อมกับพูดว่า คนของนายหวานเก็บอาวุธของฉันไปนายหวานคงจะหมดความคลางแคลงใจอะไรแล้วไม่ใช่หรือ สีหน้าของนายหวานบอกชัดถึงความเป็นมิตรที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ไม่มีอีกแล้ว โปรดถือฉันเป็นลูกเป็นหลานต่อไปให้สมกับที่รู้จักกับพ่อแม่มาเก่าก่อน ขออาวุธฉันคืนเสียเถิด เอ็งจะรีบกลับแล้วหรือ ไม่มีอะไรแล้วประเดี๋ยวก่อนฉันอยากจะพูดอะไรอีกนิดนึง ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บคือว่าต่อไปนี้ก่อนที่จะนึกถึงหมอผีแล้วก็ให้นึกถึงยาของหลวงท่านเสียก่อนยาสมัยนี้ถึงแม้ว่ามันจะแพงสักหน่อยก็ยังดีกว่ายาที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรนอกจากจะทรมานคนเจ็บเล่น ขอบใจหลานชายเสียงของนายหวานเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น ข้าไม่ลืมหรอกขอบใจเองมากที่มาช่วยชีวิตคนที่ข้ารักไว้ นายหวานย้อนกลับไปที่เรือนเพื่อจะนำอาวุธมาคืนให้แก่ลูกคลองสาลีทั้งสองอินทาก็เดินเข้ามาหาเขา สีหน้าของหนุ่มโคกขามยิ้มละไม แต่ว่าเป็นยิ้มที่ทรงไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่ จะกลับแล้วหรือนายไว เขาถามเสียงเย็น ไม่มีอะไรแล้วก็จะกลับ แม่สร้อยทิพย์อีกหน่อยก็จะเป็นแม่ยายของฉัน อินทาบอก ฉะนั้นฉันก็ต้องขอบใจนายไวที่มาช่วยรักษา พวกเรายังสงสัยกันอยู่ว่าอาการที่ว่าดีขึ้นนั้นจะดีเสมอไปหรือนี่น่าสงสัย ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ นายก็ไปถามคู่มั่นของนายเห็นจะดีกว่ากระมัง เออ นั่นเป็นเรื่องของฉันไว้ถามกันเองก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าฉันขอขอบใจ นายว่ายผ่านมาทางนี้แวะมาเยี่ยมเราบ้างฉันอยู่เสมอมีสารทุกข์สุขดิบอย่างไรมาบอกเรา พวกบ้านนี้ช่วยคนไม่เลือกหน้า เมื่อฉันยังเล็กอยู่ วัยศักดาพูดกับอินทาด้วยเสียงเป็นปกติ ก็เคยวิ่งเล่นอยู่แถบนี้ไม่ได้คิดกลัวผีสางนางไม้อะไรเลยก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเติบใหญ่ขึ้นมาในดงและเป็นทั้งลูกทุ่ง ขอบใจนายอินทาที่ปรารภว่าจะช่วยเมื่อเกิดสารทุกข์สุขดิบอะไร ขอบใจเหลือเกินเมื่อนายอินทาผ่านคลองสาลีอย่าลืมแวะบ้าง โคกขามกับคลองสาลีไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่นักส่วนฉันนั้นแต่ก่อนไม่เคยคิดจะมาทางนี้บ่อยๆเว้นเสียแต่ว่าพวกพ้องเขาจะหากินทางค้าของป่านั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ต่อไปนี้เห็นจะเปลี่ยนความตั้งใจใหม่จะมาเที่ยวโคกขามบ่อยๆถ้าไม่มาฉันมีเวลาจะไปเยี่ยม หางเสียงอินทาตวัดตากระตุกกล้าวขึ้นมาทันที คงจะเจอ เย็นพูดขึ้นเอื่อยๆ ก็พอดีนายหวานโผล่ออกมาที่ชานเรือนและลงบันไดมาพลางส่งอาวุธให้แก่คนทั้งสอง ลูกหลานเอ็งไปเอ็งมาต้องแวะนะเรื่องเก่าข้าลืมแล้วจำไว้ด้วยว่าคนอย่างข้าพูดอะไรเป็นนั่นเสมอนี่เอ็งจะกลับคลองสาลีหรือ เปล่าคืนนี้ว่าจะไปนอนที่ดงศาลเจ้า นายหวานจ้องหน้าชายหนุ่มอยู่เป็นเวลานานคล้ายกับจะพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง เอ็งรู้จักใครที่นั่นหรือเปล่า เย็นเขารู้จัก ระวัง อินทาพูดพลางหัวเราะอย่างกวนใจ คนที่นั่นจึงทั้งหมู่บ้านไม่ว่าหญิงชาย และคนอย่างฉันเป็นมั่นอยู่ในศีลธรรมไม่เกะกะระรานหรือยโสทำเป็นใหญ่โตไม่เข้าเรื่องเข้าราวหากว่าคนบ้านดงศาลเจ้าเป็นคนจริงก็จริงในทางที่ดีงามฉะไหนคนอย่างฉันจะต้องไปพลั่นพรึงขอบใจที่เตือน ไวยศักดาหันมาตอบทันที ก็หวังดีเพราะดีกับเรามาก่อนก็เตือนอย่างนั้นเชื่อว่านายไวยไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน อินทาว่า เอ็งไปเสียก่อนยังไงยังไงแวะมาคุยกับข้าบ้างผู้ใหญ่หานนายผลไพรงามเป็นคนสำคัญอยู่ใจหนักเหมือนก้อนหินเอ็งพยายามรู้จักกับเขาไว้จะดีแก่ตัวของเอ็งไปเถอะทำอะไรไม่เลือดร้อนหุนหันพลันแล่นแล้วเอ็งจะไม่เป็นเดือดร้อน ทั้งสองยกมือไหว้นายหวานแล้วก็ออกจากลานบ้านซึ่งเขาคิดไว้แต่แรกแล้วว่าจะเป็นลานเลือด อินทาเอามือเท้าสะเอวหัวเราะตามหลังไปเหมือนมองเห็นไวยศักดาและสมุนคู่หูของเขาเป็นไก่อ่อน นี่นะเหรอพ่อที่นายถนอมว่าเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ของแกโธ่มันแค่นี้เอง อินทาว่า อินทาข้าขอเตือนเองสักอย่างหนึ่งทั้งที่ก็เคยเห็นมาแล้วว่าเองก็คนจริงแต่ว่าเองอาจมีวิธีอ่านคนน้อยไปเสียแล้วตราบใดที่เองจะรีบเป็นนักเลงหรือจะเป็นคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านเองต้องพิจารณาคนให้ละเอียดกว่านี้เพียงแต่เองจะดูรูปร่างของคนแล้วประมาณเอาว่าดีแค่ไหนนั้นไม่มีนักเลงคนใดในโลกเขาทำกันหรอกเองอยู่ในหมู่ของเองในหมู่พวกบ้านเดียวกันที่ไม่อยากจะต่อกรกับเองนานๆไปไม่เป็นทางดีแก่เองเลยเพราะมันจะทำให้เองสำนึกอยู่แต่ว่าไม่มีใครสู้ไม่มีใครชนะเองได้ลงเองมีความคิดมีความเชื่อมั่นอย่างนี้สักวันหนึ่งเองจะหาความสุขไม่ได้ ลงว่าเมื่อเลือดลังเลือดจะท่วมหลังตีนของเอง พอเห็นจะเชื่อมั่นไอ้สองคนนั่นมากไปหน่อยละกระมัง อินทาย้อนถามอย่างมินมิน ข้าไม่เขลาถึงปานนั้นแต่ขอให้เองเชื่อเสียหน่อยว่าคนอย่างข้ามองคนไม่ผิดคาดการอะไรไม่เคยผิดเองจำคำข้าไว้นะอินทาให้เป็นคนจริงเท่าจริงให้เก่งเท่าเก่งมันเก่งไปไม่ได้นานหรอกถ้าขาดสติความรอบคอบและมีแต่สำนึกว่าตัวกูเก่ง อินทาหัวเราะตามเคยของเขาแล้วก็แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ฉันกลัวก็แต่ฟ้ามนุษย์แล้วมันก็ตายเหมือนกัน ทุย เป็นเสียงถ่มน้ำลายซึ่งไม่มีน้ำลายของแว่นแก้วผู้เดินมาฟังความอยู่นานแล้ว เสียใจเหลือเกินอินทาพูดเหมือนคนบ้าเลือด เสียใจว่าพ่อกับแว่นมีไมตรีกับเขาเสียแล้วไม่จะเอาสันดาบตีแสกหน้ามาเล่นสักหน่อย แว่นแก้วเดินลอยหน้าขึ้นบันไดยังไม่ทันสุดขั้นบันไดก็หันมามองข้างล่าง ทุย หล่อนถมซ้ำอีก นักเลงหมาหมาอะไรเที่ยวมองหาคนทะเลาะด้วยไอชาติเห่าไปตองแห้ง แล้วหล่อนก็ลอยชายเข้าไปในเรือนนายหวานหัวเราะใส่หน้าว่าที่ลูกเขยของแกแล้วก็เดินตามก้นลูกสาวขึ้นไปอินทายืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับรู้สึกว่าเขามีชนวนให้เกิดเป็นศัตรูกับไวยศักดาขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเสียแล้ว หลุดจากดงเล็กซึ่งมีทางผ่านจากทุ่งเรือยาวชั่วประเดี๋ยวเดียวก็ตกทุ่งกว้างมีทางเดินไปตามคันนาชายทุ่งอีกฟากหนึ่งเป็นดง ชายทุ่งมีหลังคาบ้านโผล่อยู่รำไรหมู่บ้านดงสารเจ้าซ่อนตัวของมันอยู่เบื้องล่างความเขียวทึบของแนวไม้ที่ล้อมทุ่งไปทั่ว ผู้ใหญ่หานผู้ใหญ่บ้านผลไพรงามลูกเขยครองความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของเขาอยู่อย่างเต็มภาคภูมิไม่ต้องสงสัย เพราะกึกก้องของยุคหนึ่งที่ผู้ใหญ่หานกับพวกฝ่ายหนึ่งผลไพรงามกับพวกอีกฝ่ายหนึ่งต่อสู้ขับเคี่ยวกันอย่างเลือดถึงเลือดนั้นยังเป็นเรื่องที่คนทุกหมู่บ้านไม่เคยลืมที่จะกล่าวขวัญถึง คนคลองสาลีทั้งสองผ่านทุ่งอันเหลืองอารามไปด้วยรวงข้าวและแสงแดดผ่านสาวชาวบ้านที่แจ่มใสและสวยงาม ผ่านผิวหน้าของชายฉกรรจ์ที่ระบายไปด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นมิตรล้วนแล้วแต่เป็นสัญลักษณ์อันสงบผาสุกและไมตรีจิตอย่างที่เขาจะต้องอดพูดไม่ได้ว่า มันช่างผิดกับคนที่บ้านของเราอะไรอย่างนั้นเย็นเอ๋ยอย่างที่เองว่าคนดงศาลเจ้าไก่ตอไม่มีเรื่องเดือดร้อนทุกหลังคาเรือนทุกด้วยกันสุขด้วยกันนั้นข้าไม่สงสัยเลย ไวยศักดาโพล่งขึ้นมา ลูกพี่ของเขาดีเขาปกครองคนของเขาได้แน่ๆเขาไม่ยอมให้ใครมาทำเป็นพี่เบิ้มกับคนในหมู่บ้านของเขาอย่างนายผล เย็นว่า เขาทำได้เพราะว่าพวกชาวบ้านเป็นฝ่ายของเขา เปล่า ครั้งหนึ่งเขามามือเปล่าแต่เขาได้ต่อกรกับพ่อตาของเขาอย่างถึงพริกถึงขิงจนกระทั่งในที่สุดกลายเป็นทองแผ่นเดียวกันได้ ไม่เหมือนคนบ้านเรา ไวยศักดาพูดอย่างเหน็ดเหนื่อย คนบ้านเราไม่เหมือนอย่างนั้นบางคนเป็นทาสของเงินบางคนที่เป็นนักเลง บางคนมีเจ้านายมากหน้าหลายตา ผลไผ่งามลำหักลำโค่นกับยอดนักเลงดงศาลเจ้า เมื่อหักโค่นลงได้เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรที่คนคนนั้นจะเดือดเนื้อร้อนใจต่อไป แต่เราทำอย่างไรจะให้บ้านของเราเป็นไปอย่างนี้บ้าง เหนื่อยต่อไป ล้างผลาญไอ้พวกนักเลงให้แหลกลาน หรือไม่เราก็ราบไปด้วยมือมันข้อสำคัญต้องกวาดล้างนายถนอมลงก่อน ทำนองเดียวกันกับผู้ใหญ่หานถูกปราบ เราจะไปที่ไหนกัน ไวยเอ่ยขึ้นลอยๆ พี่ต้องการพบนายผลไม่ใช่หรือ จำเป็นงานพวกเราจะได้เริ่มต้นได้มันก็ถูกแล้วนี่เย็นเราต้องเข้าพบพระภูมิเจ้าที่ซะก่อนในฐานะที่เราเป็นคนแปลกหน้าเราต้องคารวะเขา ระหว่างตะเคียนคู่นั้นเป็นบ้านของผลไผ่งามพริกมะเขือและดอกไม้หลากสีงามสะพรั่งเหมือนสวนในความฝันพวกเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้ถัดไปมีเรือนอีกสามหลังปลูกห่างกันได้ระยะบนดินล้อมรอบเรือนล้วนแล้วแต่มีดอกไม้หลากสีสลับกับพริกมะเขือกระเพราโหระพา รั้วไม้ตอนหลังสะพรั่งไปด้วยฟักแฟงและบวบดอกของมันสีเหลืองอร่ามไปทั่ว ถ้าเราอยู่บ้านของเรา ไว้ศักดาพึมพำ ในไม่ช้าบ้านของเราก็งามเหมือนสวรรค์ไม่ผิดกับบ้านนี้ เขาถอนใจยาวเมื่อนึกถึงชีวิตชายฉกรรจ์คนหนึ่งซึ่งกว่าจะมีหลักฐานมั่นคงอยู่เย็นเป็นสุขได้ก็ต้องเอาเลือดเข้าล้างอธรรม เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วชีวิตก็มีความหมายมีอนาคตมีความเป็นปึกเป็นแผ่น สาวพลิ้งตาคมหน้างามอย่างบาดใจก้าวออกมาจากเรือนเมื่อพบกับอาคันตุกะจากคลองสาลี มาหาใครจ๊ะ เสียงนั้นหวานซึ้งและนุ่มนวล ฉันมาหาพี่ผลจ้า ไวยศักดาตอบ นายมาจากไหน คนคลองสาลีจ้า ชื่ออะไร ไวยศักดาจ้า ไวย หล่อนเหลือบตาขึ้นพิจารณาดวงหน้าของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พูดเรื่อยๆรอที่นี่พี่ผลอยู่เรือนหลังโน้นเดี๋ยวจะให้คนไปตาม เขานั่งลงบนแคร่ที่ชานเรือนใกล้ไม้ป่ามีดอกงามหลายต้นแขวนอยู่รอบเรือนไวยศักดารู้สึกร่มเย็นเป็นสุขอย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวคนนั้นหายไปครู่หนึ่งก็กลับออกมาพร้อมด้วยเหยือกน้ำและขันเงินใบย่อมท่าทางเปรียวคล่องแคล่วและฉลาด หนุ่มคลองสาลีพนมมือไหว้ให้เป็นที่เอ็นดูแก่เจ้าของบ้านแล้วถามด้วยความคารวะว่า ขอประทานโทษพี่สาวเห็นจะเป็นภรรยาของพี่ผล ยิ้มของเจ้าบ้านมีรอยเอ็นดูเพราะความอ่อนน้อมของอาคันตุกะหนุ่ม ฉันชื่อคำหวานเป็นลูกของผู้ใหญ่หาน พี่คำหวานอภัยแก่ฉันที่ไม่รู้จักมาก่อนเว้นเสียแต่ชื่อเท่านั้นที่ได้ยินอยู่เสมอเสมอ เขาว่าอะไรฉันหรือจ๊ะ เปล่าจ้าพี่คำหวานแต่เขาพูดกันถึงว่าพี่ผลมีคู่ชีวิตอยู่คนหนึ่งเมื่อคราวดุก็เหลืออยู่เมื่อใจดีก็เป็นพระที่มีน้ำใจโอบอ้อมอารีแก่คนทั่วไป ไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกพ่อไว้ คู่ชีวิตของผลไพรงามว่า คนดงสารเจ้าก็มีใจอย่างนี้ทุกคนมีข่าวว่าคลองสาลีเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ ก่อนที่ไวยศักดาจะตอบฝูงหมาก็วิ่งเกลียวกราวมาก่อนสามสี่ตัวมีชายคนหนึ่งสวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดสีน้ำตาลอ่อนมองปราดเดียวก็เห็นสมควรแล้วที่จะยึดเหนี่ยวน้ำใจสาวงามคนนี้ไว้ได้อย่างแน่นสนิทและมองปราดเดียวก็รู้ว่าคนคนนี้คบนับถือได้วางใจได้หรือไม่ เขาก้าวขึ้นเรือนมาพร้อมกับรับไหว้ลูกคลองสาลีอย่างกันเอง คำหวานน้ำเย็นจะดีเหรอ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความร่าเริงและละมุนละม่อม เล่าสิเจ้านี่คนไหนที่ชื่อไวยศักดา ฉันเอง ไวยศักดารับสายตาอันคมกริบจริงจังคู่นั้นจ้องอยู่ที่ใบหน้าของไวยศักดาเป็นเวลานาน เธอเป็นลูกคลองสาลีหรือไวย ฉันเกิดที่นี่ รู้จักกับนายถนอมพ่อตาแนบไหม รู้จักกันพี่ผล มีเรื่องระคายใจกันใช่ไหม เขาเป็นฝ่ายก่อ เขาหันมาหัวเราะกับเมียของเขาเสียงห้าวและดังก้องก็เอ่ยขึ้นกับเมีย เรื่องอย่างนั้นก็มาเข้าหูเรานะคำหวาน นายไวยเขามาพี่ผลทำไมไม่ลองซักถามดูเล่าจะได้ฟังความทั้งสองฝ่าย เปล่าคำหวาน ยอดคนของดงสารเจ้าสันหน้า เราไม่อยากจะเห็นว่ามันเป็นการจำเป็นที่เราจะต้องยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้อง นายถนอมเป็นเพื่อนของพ่อและเขาก็ดีต่อพี่ไม่ใช่หรือพี่ถามเขาดูก่อนทีหรือว่ามีเรื่องอะไรกัน เธอมาหาฉันด้วยเรื่องนี้หรือ โหนไพรงามหันไปถามไวยศักดา เปล่า ลูกคลองสาลีตอบ อ้าว คำหวานทำตาโต แล้วอะไรกันเล่า